กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มักเลี้ยงควายทุกท่านครับ มื้อนี้ อยู่กับผู้บ่าวนายฮ้อยคือเก่า ก่อนสิไปเบิ่งควายงามๆก็อย่าลืม กดติดตามกดมักกะแลงคือเก่าหั่นล่ะครับ มื้อนี้อยู่กับแม่ฉวีควายงามครับ คอกควายเพิ่นอยู่บ้านท่ากระเสริม ตำบลเสือเฒ่าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายแม่นี่สูงเท่าใดครับแม่
132บวกลบ
132บวกลบเนาะ
จ้า
สถานะเป็นจั่งใดครับ
ท้องว่างค่ะ
ท้องว่าง
กำลังจะขึ้น
ท้องว่างรอผสมบ่
รอผสม
กำลังสิขึ้นบ่
กำลังขึ้น
โอ้อาการเพิ่นคือจังมันขึ้นแม่นบ่
อาการขึ้นจ้า
กำลังเป็นสัดเด้อพี่น้อง กำลังเป็นสัดบอกง่ายๆว่ารอผสม ถามหมอก่อนเนาะคั่นนะ โทรบอกหมอไปแล้วครับ
อันโทษละจ้า
ว่าสิบอกหมอมาเบิ่งให้เด้อครับถ้ามันขึ้นก็คือสิผสมไว้ให้ สูง132บวกลบเนาะแม่เนาะ
จ้า
งามๆเนาะโอ้โตดี
งามตันคือลืออยู่
โตตันเลย ไว้เชื่องเด้เนาะนี่
เชื่องค่ะ
โอ้ได้จับยกหางเลยพี่น้อง
ขึ้นกำลังขึ้น
สีบ่ดำเนาะสีดอกเหล้าเนาะ
สีดอกเหล้าจ้า
เพิ่นเคยมีลูกมาไปครับเนี่ย
มีแล้วตัวหนึ่ง
เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ
จ้า
เบิ่งใกล้ๆกันนะ ตากระแต้มครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ
แก้มจ้ำ
เบิ่งอ่องข้อดูหนึ่งอ่อง สองอ่องผูกโบครับพี่น้องเอิกบักเผาใหญ่ๆ ข้อสองอ่องผูกโบเด้อ ขาด โอ้ถุงเท้าขาวสี่ขาครับผม กีบเล็บหนา กีบเล็บหนาม่นๆเลยครับเล็บบ่เหี่ยวบ่ขี้กัน เล็บหลังเด้อบัดนี้ เล็บหลังก็ดีครับ เล็บหลังดีม่นดีเบิด
มน
เบิ่งเพิ่นเงื้องหาง <laughs> หางงามครับหางพั่วปานหางม้า
ขึ้น
หางบ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่
บ่จ้ารับประกัน
โอ้รับประกันตามนี้
รับประกันตำนี้
หางบ่ดอกเด้อพี่น้อง ว้าถ่ายใหญ่ๆเลยครับ เอาแมงขี่แมงเอาไปเพิ่นนะ
โอ้ย
แมงวันแมงวัน
เดือดมันหลาย
แม่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับเนี่ย
79จ้า
79คะแนน
จ้า
แม่เพิ่นว่าความงามนี่เพิ่นให้79คะแนนครับ ต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้จ้า
ความงาม79คะแนนสามารถต่อรองได้
พร้อมส่ง
แม่ฝากเบอร์โทรนะครับ
094
094
278
278
7511
7511
แม่ฉวีควายงาม
แม่ฉวีควายงามครับให้เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง มีขวัญนะครับ ขวัญดีขวัญงาม เบิ่งกระดานหลังก่อนเอา หลังเป๋ๆเลยพี่น้อง โอ้ยโตหนา ขวัญทัดดอกไม้ก็มีครับหนึ่งข้าง สองข้าง ห้วยเชืองนะครับห้วยเชืองตรงมีขวัญทัดดอกไม้ครับ ปลายหูเด้ ว่ะปลายหูก็แอบงอนจักหน่อยอยู่ครับปลายหูแอบงอนฟอนล่ำจักหน่อย หน้าตาโอ้นี่กล้องซองทางไกลเลยพี่น้อง <laughs> ส่งเขาก็เปิดงามๆครับ หน้าโหนกกะโหลกใหญ่ ปากใหญ่กินหญ้าเก่งครับ เขานี่ สิแม่นเขา อุ้มบาทเนาะ เขาส่งอุ้มบาทเขาตำราอยู่เด้อเขาตำราอยู่พี่น้อง เขาตำราอยู่ครับ กระดานเขาใหญ่ๆเลย นี่เบิ่งไล่นี่ครับ เพิ่นเป็นควายหนาไทยเด้อหนาไทยครับมีดัง โอ้ย บ่มีหมองตี
อยากเบิ่งดูลูก
ขากับบ่ทกเนาะแม่เนาะ
บ่จ้า บ่ทกบ่ถอนรับประกันตำหนิ
โอ้เชื่องครับควายแม่นี่เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องเป็นตะเลี่ยง
งามตันคือลืออยู่
โอ้ยตันเลย นี่ก็ยามมื้อเช้าอยู่เนาะ อากาศกำลังดีครับพี่น้องเลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
พร้อมสิผสมเด้อขึ้นละเด้อ
พร้อมผสมอาการก็ยังเพิ่นสิขึ้นเดี๋ยวให้หมอมาเบิ่งเพิ่นว่า หางก็ยาวไหมครับพี่น้องหางบ่สั้นเด้นี่
หางยาวหางงาม
ว่าเป็นหางม้าอีหลีล่ะ เอาสำหรับ มื้อนี้ก็ว่าสิถ่ายส่ำนี่ล่ะจังใดก็ ขอบคุณคุณพ่อทางหนองคายเด้อครับ <laughs> เมื่อวานไปส่งควายให้พ่อ ขอบคุณหลายๆครับ FC ทางหนองคายทางขอนแก่นก็ยังโทร เขามานำขอซื้ออยู่โอ้ยผมขายไปแล้วซั่นดอก
<laughs>
<laughs>
ฝากติดตามผู้บ่าวนายฮ้อยเนี่ยเด้อ
ครับ อย่าลืมติดตามไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิหาควายงามมาให้เบิ่งเรื่อยๆดอก เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ